ซ้นชุดมีปลาปีกซีนเนาะสุกผัดหลังจากใสก่ปารตตัดเสาแล้วแล้วนักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันมาเลาะตลาดเสาอยาู่แถวๆวัดใหม่เนาะอยู่จุดนี้ก็จะมะีเด็กน้อยนะมาค่ายเป็นมักุ้ยเดี๋ยนเดี๋ยวเที่ยวจุด ตลาดเซาเนาะเดี๋ยวจะพาไปสมเนาะบรรยากาศตลาดเซาใน่วงนี้เนาะว่าจะมีอาหาากรกิน,กนและนักท่องเที่ยวไ,ไ,ไ,ไปรอสมปลรายน้อยเท่าได้เนาะ จุดตะลาดเซาลนะก็จะเข้าห้อมข้างวัดใหม่นี่เนาะบางทานก็อาจจะเคยมาแล้วเนาะตะลาดนี้เนาะสำหรับทานได้เนาะอย่งางไม่เคยมาเนาะว่าตะลาดเซานี่อยู่จุดได้เนาะอยู่จุดนี้เนาะอยู่ข้างวัดใหม่นี่เนาะนี่นะจุดนี้จะมีสระวานเนาะท่าเป็นนั่วดินเนาะทัวดินมีข้าว่าม นี่คอล่าเนาะใหม่ๆเลยผักเนาะสดๆสดๆใหม่ๆนะนี่เนาะใช่คาร่ามีนกอันนี้นกนกเนาะสามารถซื้อแล้วเอาไปปล่อยเนาะเป็นการเฮ็ดบุญนี่เราจะมีค่าวอย่างนี้ ตัขอบคุณนตขอบคุณพุ่มีเนาะอาหารแบบบานๆเนาะก็จะมีมากมายเนาะช่วงนี้มีมากมายตามฤดูกาลเนาะมีมากลำมดสตรอเบอรีร่บักลำใหญ่เนาะนี่เนาะเข้าไปนี่เนาะในห้องน้อยๆนี่นก็จะเป็นตลาดเซาเนาะนี่เนาะเป็นตลาดสดมีนักท่องเที่ยวนะมาไล่เลยเนาะช่วงนี้

แนักเดี๋ยวเราเคึอคืนเนาะนักท่องเที่ยวมนก็ผพากันตื่นแต่เช้านอนล้างจาไปใสบ่บานแล้วกันมาแล้วไอ้ตลาาเช้านี้ตอเลยเนาะนี่ก็พักกาดนะการสดๆใหม่ๆอะไอ้าเดอูีวาทิ กะจะบางซ้วงเนาะบมักส้วงก็มีอาหารกันกินหลากหล,ล่เนะจะมีอาหารตามฤดูกาลเนาะนี่เงี้ยเครือก้อยดำมักแตงเนาะมักฮงขมงวมันยูนันยูนันดูตรงนี้ <Wow. S 1> แน <sm> ่นเลยอันนี้เนาะก็จะเป็นตลาดตลาดดั้งเดิมเนาะที่เป็นเอกลักษณ์นะบางคนบางท่ามก็ว่าโอ้ยายไปอยู่จุดบนกองกวางสะดวกสบายบ่อนาะมันกาจจะบ่มีสถานที่มาะสมเนาะจะอยู่ไก่จากจุดจจกลางตัวเมืองเนาะ อยู่นี่ก็โอเคแล้วนะก็จะเป็นเอกลักษณ์ดีเนาะดีก็โอนะ้อน้อยๆแต่อุอุ่นเนาะอันนี้ก็มีมักพกนะเนาะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะในการหนึ่งดูดนักท่องเที่ยวนะที่ให้เข้ามาเที่ยวเนาะนีตลาดลนะเนะ หกรับหมดเนาะไองันสนีมากับใหญ่กักบาทก5ก็เอาเอากกินเนาะืผักอยงต่างๆเนาะมาเพราะว่าก็ยังเช้าๆเนาะวงนี้เนาะ

มีเกียนมีมเกียน,นม,มีนี่นเนี่ยแบ่งไม้เนาะนี่เนะาะห้านแบบบานๆเนาะนี่ลายเลยนเยนะาะมาเที่ยวเนะมาเลาะมาเที่ยวมาส้มบางคนก็ซื้อเนาะ จนไล่นักท่องเที่ยวกับสามารถซื้อได้จะเป็นขุ่นกิจสุปนะผักสดๆแบบนี้กับบะหมี่บอนแต้งยูโควกิจนะอาจจะบอสามารถซื้อได้เนาะเดียกทานได้มาเที่ยวมีบอนแต้งยูโควกิจนะสามารถซื้อได้เนาะเป็นผักสดๆแบบนี้เนะาะไล่นะนะผัก ตรงนี้จะเท็่มีผักกาดเนาะกผักสลัดอันนี้กับขนมเนาะข้าวหนมที่มีที่เป็นเอกลักษนณะ์เนาะมีที่นครนล้วงบางนี่ก็มีขา้าวกล้ามขา้าวหางข้าหนมว่านเนาะนี่แซ่บเลยพอใส่ใบตองเนาะนี่เป็นที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ฮักาซาสิ่งเป็นล้อมหนับเนาะสนะุดยอดเลยสดใหม่ๆ เดี๋ยวจะมีป่านะเนี่ยป่ารรมัสซิป่าแม่ดำคล้องหารบ้านนาเห็นนะตัวนี้นสักขารนะเนี่ยสักขารใส่อลามเนะจะเอาเผ็ด,ดๆนี่ตนงไหนหน่อย

ทองเทียวไล่นะนี่นี่นะที่จุดนี้นะเนอกทากัาใช่ข้าวต,ต้มข้าวต้มขนมมันมีเนน้อยมีซุปมี่แล่แซ่บเลยตีงเปลี่ยนดูบเงหาสิดูมีขนมบ้านมีวดูขนมห้าสิบช่องแบเท่มีร้อนข้าวบางเนาะไปเยห้าสิบ่องแเท่นีเนี่ยทองเทียวบากหลายๆเนะแน่นเลย จุดนี้จะมีขาวมักเนะกเีสด๊ดนั่นเะองจริหมักเกียสดเนี่ยนะสดเลยนะดิฟสดๆแบบนี้เลยนะเนะดือนแล,ล้ว แน,น่เลยเกือบ <ım S 1> <giving quin. S 2> ไปวัาไรน้องทางล่ไล่ก็เป็นการกระตุ้นกระตุ้น เศรษฐกิจการทร่องเที่ยวเนาะน,นี่ก็จะเป็นป่าเนาะอัศวินจนบางสีเข้าเหี้ป่าธรรมชาติป่าตองป่าเข่งเนาะอันนะี้ป่าแม่น้ำคลองเนาะคลองสดสดใหม่ๆเลยน,นีย่นะตกจากนั้นมันก็จะมีค่ายเป็นเครื่องกิจสุกปลาหมีเนาะอยู่จุดเด่นะจะมีปิ้งนะ <S <S อยู่นี่ปิ้งนะ พี๊นปี๊ป่าปีกซีนเนาะสุกผัดแเจวข้าเนียวหน่ำเนาะอาหารแบบานๆเนี่ยเปนะ็น,าน,าน,านอาอนหารเศร้นะนานะอาหารเศร้าสาวนะ่ะขอโลุลนะ่มหาบ้างนีอเนาะ ปิ Pink Pink but, st, absurd, ้งปลาเลยปปิลาสดๆใหม่ๆเลยนะปิ้งปลาปิ้งซีนไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะมันก็พากันมาสมงมาซี้มาซื้อเนาะอาหารแบบบานแบบนี้เนาะซื้อชุดซื้อุดมีแจวเนาะ เสบเลยเนาะสุดยอดยนะักบรรยาการนะฮะนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะของเสาเนาะทม่ีตลาดเสาวไทกลางนะขอดล่ออ่าบางเลยเนะาะทานได้ได้มาเที่ยวสามารถมาซื้อมาสม่งมาซิมมาห้างกิน,กนไปบ้านๆเป็นอย่างอ่ะห้างสาที่เป็นเอกลักษณ์ของเสานครอล่ออบางโอเคเนาองใบไส้ก็จะข้อลัคลิปนี้นะไว้เที่ยงไปท่านี้กาลการกข้อเข,ข้าใจเนาะ สวัสทุกคน,นที่เข้ามาบเบอร์โซลและติ่ตามมาตลอดแล,ล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี